วันนี้เป็นวันพระ 15 ค่ำ ซึ่ง พุทธบริษัทฝ่ายฆราวาส ต่างก็มาบำเพ็ญกุศล ทานศีลภาวนา ในภาคเช้าถึงภาคค่ำ เพื่อแสวงหาคุณงามความดีคือบุญ ให้เกิดมีขึ้น ที่จริงวัน15 ค่ำ 14 15 ค่ำ เดิมทีเดียวที่เรียกว่าเป็นวันอุโบสถ คือวันสวดประกาศปาติโมกข์ของภิกษุ ได้แก่วินัยปาติโมกข์227 ข้อ พอถึงวันสวดปาติโมกข์ภิกษุทั้งหลายอยู่ณที่ใด ก็ต้องมาฟังพระปาติโมกข์เพื่อให้จำพระวินัยได้แม่นยำ พร้อมทั้งเป็นการทบทวนข้อวัดปฏิบัติ เกี่ยวกับพระวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ด้วย วันเช่นนี้จึงเป็นวันกุศลแห่งความดี ทั้งได้มารวมกันเป็นสามัคคีธรรม เพราะฉะนั้นฝ่ายฆราวาส <coughs> ก็มีความประสงค์ที่จะ มีวันพิเศษ ดังในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเรียกว่าวันพระบ้าง วันศีลบ้างโดยตรงเรียกว่าวันธรรมัสวนะ คือเป็นวันฟังธรรม ความจริงวันฟังธรรมนั้นจะฟังได้ทุกๆวัน ยิ่งสมัยนี้ด้วยแล้ว ถึงแม้ไม่มีพระไปเทศก็มีเทป และอื่นๆอีกซึ่งจะหาฟังได้ทุกๆวัน นับว่าอำนวย ประโยชน์ต่อการศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมฟังธรรมได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามวันพระวันศีลหรือวันธรรมสวนะดังกล่าวมาแล้ว จึงเป็นเครื่องผูกใจของพุทธศาสนิกชน ครั้นถึงวันเช่นนี้ขึ้น ต่างก็ระลึกถึงกันเมื่อวันก่อน วันนั้นวันนี้8 ค่ำ 14 ค่ำ 15 ค่ำ ต่างก็พากันหยุดงาน และตระเตรียมสิ่งของดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งภัตตาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์ ทำให้เกิดความอบอุ่นใจ ในกุศลแห่งความดีงาม ถึงแม้วัน15ค่ำ8ค่ำ15ค่ำอาทิตย์หนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง ก็ทำให้ เกิดเป็นกิจวัตรขึ้นในการผูกพัน รำลึกถึงวันที่จะมาบำเพ็ญบุญ ทำให้เพิ่มพูนกุศลจริยาวัตรปฏิบัติให้ได้มากขึ้น เมื่อส่งจิตใจถึง ดังนั้นวันพระ จึงเป็นวันพิเศษคือเป็นวันปฏิบัติธรรม วันอุโบสถเรียกว่าวันปฏิบัติธรรม เราหยุดการงานมาปฏิบัติธรรมคือทานศีลภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญา ในวันเช่นนี้จึงเป็นการเพิ่มพูนกุศลต่างๆดังได้กล่าวมาแล้ว ต่อนนี้ไปจะได้แสดงธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสสอนไว้ในพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเราก็สวดกันมาบ่อยๆชื่อโดยย่อก็คือเขมาสูตร สูตรว่าด้วยความเกษม ที่เราสวดว่าบาหุงเวสรนังยันติปัปปัตตานิวนานิจะ อารามรุขเจตายานิมนุสสาพยตติตาเป็นต้น ซึ่งก็แปลความว่าชนเป็นอันมากครั้นเมื่อภัยคือทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ต่างก็แสวงหาที่พึ่งในทางที่ผิดๆแสวงหาป่าบ้าง เป็นสรณะหาต้นไม้บ้างเป็นสรณะ หาภูเขาบ้างเป็นสรณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนว่าที่พึ่งเหล่านั้นไม่เป็นสรณะอันเกษมเลยแต่ประการใด ผู้ที่จะพึงแสวงหาแดนอันเกษมอย่างแท้จริงก็คือ โยจะบุตทันจะธัมมันจะสังคัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิเป็นต้น คือผู้ที่แสวงหาเครื่องพ้นทุกข์เมื่อเวลาทุกข์เกิดขึ้นปรารถนาจะเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงแล้ว ต้องแสวงหาคุณเครื่องระลึกคือพระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นแดนเกษมปราศจากอามิตร และปฏิบัติธรรมให้เห็นคืออริยสัจสี่ เมื่อเห็นอริยสัจสี่ได้นั่นแล จึงจะถึงซึ่งความเกษมอย่างแท้จริง เอตังโคสรณังเคมังเอตังสรณมุตตมังนั่นแหละคือแดนอันเกษม เป็นสรณะที่ถูกต้อง เป็นสรณะที่พึ่งที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์พ้นภัย ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดง ในที่นี้ก็แบ่งเป็นสามภาคด้วยกัน ภาคหนึ่งทรงปฏิเสธ การบูชาอ้อนวอนบวงสรวงที่พึ่งทางจิตใจเกี่ยวกับต้นไม้ภูเขา ทางที่สองเบื้องต้นเข้าสู่พระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัย ขั้นที่สามคือการปฏิบัติธรรม จะเรียกว่าเป็นศีลสมาธิปัญญาก็ได้เพราะอริยสัจสี่ข้อสุดท้ายคือมรรค มีองค์แปดก็คือไตรสิกขานั่นเอง การหาที่พึ่งทางจิตใจ ของบุคคลที่ไม่ถูกต้อง เมื่อแสวงหาแล้วถึงจะมีความอุ่นใจ เพราะไม่รู้ ว่าสิ่งนั้นพึ่งไม่ได้จริง แต่สภาพทางด้านจิตใจอาจจะเกิดความรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งได้เมื่อพ้นภัย เช่นเมื่อมีภัยอย่างใดอย่างหนึ่ง เกิดมีขึ้นหรือความกลัวเกิดมีขึ้น หาที่พึ่งที่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมีต้นไม้ใหญ่เป็นต้น คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็อาจจะมีความอุ่นใจได้บ้าง แต่ว่าความอุ่นใจนั้น ก็เป็นแต่เพียงเครื่องอุ่นใจในขณะนั้นเท่านั้นเอง เหตุที่จะทำให้กลัว เหตุที่จะทำให้ทุกข์ ไม่ได้หายไม่ได้หมดไปเลย เพราะฉะนั้นคราวหน้าต่อไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีก ความทุกข์ความกลัวก็เกิดขึ้นอีก ท่านจึงกล่าวว่าการแสวงหาที่พึ่งอย่างนี้ไม่ถูก ไม่ใช่แดนเกษม คือไม่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ โดยใจความคือไม่ถึงความสะอาดความผ่องแผ้ว <coughs> ต่อเมื่อบุคคลใด มาถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นรัตนะแดนเกษม คือพระพุทธเจ้าผู้รู้ดีรู้ชอบโดยพระองค์เองก่อนแล้ว สอนให้ผู้อื่นรู้ตาม พระธรรมวินัยเป็นคำสั่งคำสอนของท่าน เมื่อผู้นำไปปฏิบัติดีแล้ว ย่อมได้รับผลควรแก่การปฏิบัติ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยแล้ว สอนให้ผู้อื่นรู้จักพระธรรมวินัยและปฏิบัติตามพระธรรมวินัย จนชำระกายวาจาใจของผู้นั้นให้ถึงซึ่ง แดนเกษม พ้นจากภัยพ้นจากทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดดังกล่าวมาได้ เพราะฉะนั้น ในพระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่าการเข้าสู่พระพุทธศาสนาเบื้องต้นคือทางด้านจิตใจ ทุกๆศาสนาทุกๆหลักการ ที่เข้าไปเคารพนับถือย่อมมีหลักทางด้านจิตใจ ไว้เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ส่วนในพระพุทธศาสนานี้ ผู้ที่จะ ปฏิบัติกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี เราจะเห็นกันโดยทั่วๆไปว่า ต้องถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แม้จะเพียงปฏิบัติธรรมขั้นรักษาศีล ก็ต้องปฏิบัติก็ต้องปฏิญาณตน หรือเปล่งวาจาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ ตั้งสามวาระ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิในรอบแรก ทุติยามปิธัมมพุทธังรอบสองตติยามปิพุทธังนี่รอบสาม ถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ สามรอบสามวาระ เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ในจิตใจของเราจะได้ตั้งมั่น ระลึกถึงอยู่ การบวชในพระศาสนาครั้งแรกๆที่สาวกออกไปบวช พระศาสดาก็ทรงให้พระสาวกผู้ให้บวชนั้นให้กุลบุตรถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เท่านั้นเองก็เป็นพระสงฆ์แล้ว บวชเสร็จแล้ว ต่อมาวิธีการนี้ยังใช้อยู่คือใช้กับสามเณร ผู้บวชสามเณรให้ถึงสามเณรก็คือปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามวาระ ก็เป็นสามเณร แล้วก็สมาทานสิกขา10 ประการ ที่จริงเป็นสามเณรตอนตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินั่นเป็นสามเณรแล้ว และอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ดังนั้น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงเป็นสาระสิ่งที่สำคัญ ที่จะเป็นตั้งเครื่องผูกพันทางจิตใจให้บุคคลถึง และโดยธรรมชาติที่แท้จริง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เมื่อระลึกถึงแล้วเป็นแดนอันเกษมปราศจากเครื่องเศร้าหมอง ทำให้จิตใจของบุคคลเมื่อนึกถึงเกิดความมั่นใจและเกิดความผ่องแผ้ว น้อมนึกถึงไว้ในใจให้เกิดความมั่นคง สภาพของจิตใจจะมีพลานุภาพมีพลังขึ้นมา ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายในตรัสไว้ในทชักขสูตรว่า เมื่อภิกษุทั้งหลายเข้าไปในป่าก็ดีในป่าช้าก็ดี เกิดความกลัวภัยต่างๆ ให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้มากๆความกลัวก็จะหายไป เพราะเมื่อนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก จิตใจก็จดจ่ออยู่ในพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก เมื่อสรณะที่พึ่งที่ระลึกเคารพนับถืออย่างแท้จริง น้อมนึกอยู่ในใจในความมั่นคงนั้นอารมณ์ภายนอก มีความกลัวเป็นต้นก็จะหายไป โดยใจความก็คือได้กำลังใจขึ้นอุ่นใจขึ้น เป็นที่พึ่งที่ระลึกไม่มีอะไรที่จะเลิศประเสริฐฝ่า การถึงพระรัตนตรัย การถึงพระรัตนตรัยนี้ จึงนิยมปฏิบัติกันโดยทั่วไปแม้จะเพียง รับศีลห้าดังได้กล่าวมาแล้วก็ต้องถึงพระรัตนตรัยก่อน และอื่นๆก็เช่นเดียวกัน แม้พิธีกรรมทางศาสนา ไม่ว่าของเอกชนของราชการและในพระราชวัง จะประกอบพิธีกรรมอะไรเกี่ยวเนื่องด้วยพระศาสนา ก็ต้องแสดงถึงการถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้ไว้เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ไว้ในใจให้เกิดความมั่นคง ผู้บวชในพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ พระอุปัชฌายะจะต้องสอนให้ถึงพระรัตนตรัยก่อนเรียกว่าบวชใจก่อน แล้วจึงให้ผ้าเหลืองครองกาย คือบวชใจให้ถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ แล้วก็ให้รู้หน้าที่ในการปฏิบัติ มีสอนกรรมฐานให้อบรมจิตใจเป็นต้น เมื่อใจมั่นคงในพระรัตนตรัยแล้ว การบวชจึงจะมีผลที่ยั่งยืนที่ถูกต้อง ดังนั้นในพระสูตรนี้ก็เช่นเดียวกัน พระศาสดาทรงสอนผู้หาที่พึ่งคือให้ถึงพระรัตนตรัย และให้ปฏิบัติธรรมคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ที่เรารู้จักกันดีว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ความไม่สบายกายไม่สบายใจ เรียกว่าทุกข์เพราะทนได้ยาก ตัณหาคือความทะยานอยากเรียกว่าสมุทัยเพราะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงไม่มีเหลือเรียกว่านิโรธเพราะเป็นเครื่องดับทุกข์ หนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ดับทุกข์เรียกว่ามรรค เพราะเป็นทางอันประเสริฐห่างไกล ทำลายทุกข์ทั้งปวงเสียได้ ทั้งสี่ประการนี้เรียกว่าอริยสัจสี่ อริ แปลว่าศัตรู ยะ แปลว่าไกล จึงเรียกว่าอริยะ ไกลไปจากข้าศึกคือศัตรู ศัตรูในที่นี้ก็คือสมุทัยนั่นเอง อันเป็นตัวตัณหาตัวร้ายแรง ตัวความทำความเสียหาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดความเสียหายร้ายแรงขึ้นจากสมุทัยเป็นต้นเหตุ สมุทัยเป็นตัวตัณหาเป็นตัวเกิดกิเลส ทุกข์เป็นผล ของสมุทัย เมื่อมีสมุทัยแล้วก็ย่อมได้รับความทุกข์เป็นผล ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เกิดมาจากสมุทัย คือสมุทัยเป็นตัณหาพาให้เกิด เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ นี่คือผลมาจากสมุทัย เพราะฉะนั้น จึงต้องอาศัยข้อปฏิบัติคือมรรค ให้ถึงความดับทุกข์ความดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงเรียกว่านิโรธ อันเป็นชื่อของธรรม เพราะนิโรธนั้นเป็นอนาลโยไม่มีความอาลัย มีการปล่อยวางมีการละเสียมีการทิ้งเสีย ไม่มีความอาลัย ในอารมณ์ของตัณหา แต่จะถึงข้อนี้ได้ต้องอาศัยมรรคคือปฏิปทาข้อปฏิบัติ โดยใจความในที่นี้ จะกล่าวถึงศีลสมาธิปัญญาเพื่อสะดวกแก่การฟัง ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย กำจัดสมุทัยอย่างหยาบๆที่จะร่วงมาทางกายกับวาจา คือตัณหาอย่างหยาบที่แสดงออกมาทางกายกับทางวาจา สมาธิความตั้งใจมั่น กำจัดสมุทัยกิเลสอย่างกลาง ที่จะกุ้มรุมจิตใจให้เกิดความเร่าร้อนมีกามฉันท์เป็นต้น ปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง กำจัดสมุทัยอย่างละเอียดโดยสิ้นเชิงซึ่งเรียกว่าอนุสัย ให้หมดไปจากเชื้อสายโดยสิ้นเชิงด้วยอาศัยปัญญา ศีลสมาธิปัญญา จึงเป็นคุณธรรมเพื่อ กำจัดกิเลสและกองทุกข์เหล่านั้นได้โดยสิ้นเชิง ศีลสมาธิปัญญาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้นี้ ในเบื้องต้นจึงต้องศึกษาให้รู้จักและเข้าใจได้ถูกต้อง เรียกว่าปริยัติธรรม และน้อมศีลมาฝึกหัดมาปฏิบัติให้กายวาจาเป็นศีล ให้ใจเป็นสมาธิให้ความเห็นถูกต้องเป็นปัญญา เพื่อกำจัดอาสวะกิเลสดังกล่าวมาเป็นปฏิบัติธรรม ครั้นเมื่อปฏิบัติ ได้ถึงที่ถึงที่สุดแล้ว ผลเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้นเรียกว่าปฏิเวท คือความรู้แจ้งแทงตลอด ไม่หลงเข้าไปติดไปอะไรอีกต่อไป เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญา เป็นข้อปฏิบัติธรรมเป็นที่พึ่งอันเกษม ไม่มีสิ่งอื่น ไม่มีธรรมอื่น นอกจากอริยมรรค นอกจากมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิปัญญานี้ การปฏิบัติธรรมที่สูงสุด หรือแนวทางตรงเพื่อความพ้นทุกข์ก็คือศีลสมาธิปัญญา เพราะศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง ปัญญากำจัดกิเลสอย่างละเอียด กิเลสของคนก็มีสามขั้นคืออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ศีลสมาธิปัญญาจึงเป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสทั้งสามประการนั้น ให้หมดสิ้นไป จากจิตสันดานของบุคคลแต่ละคน เมื่อผู้ปฏิบัติได้โดยสมบูรณ์แล้ว แต่เมื่อจะแยกออกมาเป็นข้อปฏิบัติก็ฟ้างฝางออกไป คือศีลก็มีทั้งศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227นี่ในปัจจุบัน ศีลห้ากับศีลแปด สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน เลือกนำไปปฏิบัติให้เหมาะสม ให้แท้จริงอย่างเคร่งครัด เพื่อให้กายกับวาจาของตนมีศีลอย่างสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง และพยายามอบรมจิตใจ ด้วยการนั่งสมาธิบ้างการพิจารณาบ้าง คือสมาธินั้นไม่ใช่ว่าจะต้องนั่ง เพ่งลมหายใจเข้าออกอยู่เสมอไป เดินไประหว่างทางก็ดีไม่ได้ทำอะไรก็ดีนึกพิจารณากาย ให้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง โดยปฏิกูลก็คือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ โดยเห็นตามความเป็นจริงก็คือกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ไม่ได้คิดอื่นคิดอยู่แต่ภายในกายนี้เป็นอารมณ์ตามคำสอนของพระพุทธองค์ เป็นหลักของการที่จะทำให้เกิดสมาธิ ทั้งสิ้น ด้วยอริยาบถใดก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ด้วยความมีสติไว้เว้นไว้แต่ในขณะที่เราทำงานอย่างหนึ่งอย่างใด จิตใจก็ต้องจดจ่อกับงานการนั้นเมื่อจิตใจจดจ่อกับงานการนั้น จิตใจก็ไม่ไปที่อื่นเช่นเดียวกัน ครั้นเมื่อเสร็จธุระเสร็จจากงานแล้ว ก็เข้ามาปฏิบัติธรรมตามรูปเดิม คือมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ ว่าควรแก่การทำอะไรให้เกิดขึ้น ที่ถูกต้อง จะนั่งยืนเดินประการใดก็ตาม การภาวนาพุทโธก็ดีหรือพิจารณาก็ดีทำได้ทั้งนั้นไม่มีกำจัดสถานที่ไม่มีกำจัดอริยบท ไม่มีกำจัดการเวลา ทำได้มากเท่าไรยิ่งเป็นผลดีแก่ผู้ปฏิบัติ ทำได้มากเท่าไรก็ยิ่งเข้าไปใกล้ความสว่างมากขึ้น ทำได้มากเพียงใดบุญกุศลก็มากขึ้นจนเป็นบุญญาธิการ พระศาสดาของเรา ในอเนกชาติที่ได้บำเพ็ญบารมี10ประการไม่ใช่ว่าบำเพ็ญเพียงชาติเดียว สี่อสงไขยกับแสนมหากัป เป็นระยะเวลายาวนานมาก สั่งสมไว้ซึ่งทานศีลเนกขัมมะ ปัญญา เหล่านี้เป็นต้น จนฝ่าจะสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงได้อุบัติตรัสขึ้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสอนให้ผู้อื่นรู้ตามได้ ด้วยระยะที่เวลายาวนานมาก มรรคผลนิพพานความถึงซึ่งความบริสุทธิ์ จะปฏิบัติกันเพียงระยะสั้นๆเป็นไปไม่ได้ เป็นแต่เพียงสั่งสม กิริยาของบุญไว้ก็ได้ แต่จะให้เกิดผล ต้องปฏิบัติกันอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเป็นคำสอนของกลาง ใครๆก็มีสิทธิ์ที่จะไปศึกษาและปฏิบัติได้ ผู้ที่เห็นศีลสมาธิปัญญาทั้งสาม แล้วศรัทธาเลื่อมใสได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติ ก็นับว่าผู้นั้น ได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี ในกุศลชาติหนึ่งชาติหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นต้น อันจะอำนวยสุขประโยชน์ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นตามลำดับ ถ้าผู้ใด มิได้มีศรัทธาประสาทะ ก็ไม่มีใครเขาว่าอย่างไร แต่ บุญกุศลที่ควรจะได้จะถึงก็ไม่ได้ไม่ถึง ความเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ความทุกข์ทรมานจากความแก่ความเจ็บความตาย และอื่นๆอีกมากมาย ยากที่จะพรรณนาให้หมดสิ้นได้ เพราะความไม่เข้าถึงธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น การเข้าถึงพระรัตนตรัย การปฏิบัติธรรมเพื่อความผ่องแผ้วและพ้นทุกข์ ใจความคือศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนาก็ได้ เมื่อปฏิบัติขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความผ่องแผ้วและความพ้นทุกข์ในที่สุด เพราะฉะนั้น คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังมีอยู่โดยสมบูรณ์ในโลกนับว่าเป็นลาภอันประเสริฐของคนที่ยุคนี้เกิดมา พบคำสอนในพระพุทธศาสนาที่สมบูรณ์ที่แท้จริง ซึ่ง นานๆไป อีกเป็นร้อยเป็นพันปีข้างหน้า ใครจะรู้ว่าคำสอนอันนี้จะสูญสิ้นไปเมื่อไหร่ อันตรธานไปเมื่อใด เมื่อนั้นคำสอนนี้สูญสิ้นไปแล้ว ศาสนานั้นก็หมดไป เหลือไว้แต่คำเล่าลือ การที่จะแสวงหาบุญกุศลมันอย่างสมัยนี้ก็ไม่มี ก็หันกันไปประพฤติผิดๆแปลกๆนานาประการ ถือเขาบ้างถือต้นไม้บ้างถืออะไรอะไรบ้างเป็นที่พึ่งดังได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธรรมะคือไตรสิกขาหรืออริยสัจสี่ ควรใช้สติปัญญาศึกษาเล่าเรียนจดจำนำไปปฏิบัติให้เกิดมีขึ้น จะได้เป็นปัจจัยอำนวยสุขประโยชน์ให้ชีวิต ที่เกิดมาแล้วช่วงระยะหนึ่งนี้มีความถูกต้อง และเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันจะเป็นบารมีธรรมให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขและพ้นทุกข์ต่อไป ดังนั้นต่อไปนี้จงตั้งใจ ภาวนาคือทำสมาธิให้เกิดขึ้น น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดความมั่นคงแล้ว ตั้งจิตไว้เป็นหนึ่งนั่งตัวให้ตรงดำรงสติให้ตั้งมั่น หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธด้วยความมีสติ ทำอยู่เพียงเท่านี้จนฝ่าใจจะสงบ ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อให้ใจของตนสงบตามคำสอนต่อไป